สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนตั้งค่าการเรนเดอร์ Vegas Pro นะครับให้มีภาพที่คมชัดแล้วก็มีเนื้อที่น้อยนะครับผมโดยผมได้ทำการเตรียมคลิปไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราจะมาทำการตั้งค่าเรนเดอร์กันนะครับ นะครับกดไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็เรนเดอร์ตามปกติเลยนะครับนี่นะครับเราจะทำการเลือกไปที่ Magic ตรงนี้นะครับอันข้างบนนี้นะครับ เอ็ม พี สี่ ตัวนี้นะฮะนี่นะครับเราจะเลือกเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ห้าสิบเก้า เฟรมตรงนี้นะครับแล้วก็ เอ็น วี ตรงนี้นะครับก็คือจะใช้การ์ดจอมาช่วยประมวลผลนะครับให้เราทำการกด Custom ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราจะทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นอะไรก็ได้นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นหนึ่ง สอง สามให้กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับได้นะครับว่าจะเอา สอง เค หรือ สี่ เค หรือว่า Full เอช ดี นะครับผมจะปรับไปที่ Full เอช ดี ก่อนละกันนะครับผมแล้วก็โปรไฟล์นะครับตรงนี้นะครับเราจะปรับมาเป็น High นะครับ แล้วก็ Frame Rate ตรงนี้นะครับสามารถปรับ เป็นกี่เฟรมก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Bitrate ตรงนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับให้ปรับไปที่ ห้าสิบ ล้านนะครับทั้งสองอันเลยนะครับแล้วก็ Preset นี่นะครับ ปรับเป็น High Performance นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญเลยนะครับเราจะมาทำการปรับเป็น วี บี อาร์ High Quality นะครับก็คือเวลามัน บิต bitrate ในวิดีโอมันน้อยๆเนี่ยมันก็สามารถปรับให้ขึ้นลงตามวิดีโอนะครับมันจะเป็นการทำให้ เนื้อที่วิดีโอของเราเนี่ยมีความน้อยลงนะครับผมนะแล้วก็ Audio นะครับก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ System Project นะครับ ตรงนี้ครับ Video Render Quality ตรงนี้นะครับเราจะปรับเป็น Best นะครับแล้วก็กด โอเคไปนะครับเท่านี้นะฮะ กดไป มันก็จะได้ ตั้งการตั้งค่าที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อกี้นะครับให้เราทำการกด รูปดาวตรงนี้นะครับแล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดอันแรกนะครับมันจะเป็นการโชว์ที่เราติ๊กรูปดาวไว้นะครับผมแล้วก็เราก็ทำการ นี่เปลี่ยนชื่อคลิปเป็นอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็กด render ไปเลยครับ แล้วก็รอมัน render นะครับ นะครับก็เสร็จแล้วนะครับเราจะทำการ ไป ดูวิดีโอที่เรา render มาเมื่อกี้นะครับผมเข้าไปชมคลิปดูครับว่ามันจะมีความคมชัดมากแค่ไหน นี่นะครับ ก็ถือว่าคมชัดนะครับเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้คลิปวิดีโอที่เรา render มามีภาพที่คมชัดแล้วก็ประหยัดเนื้อที่นะครับสามารถเอาไปลงใน ยูทูบ หรือว่าเอาไป ลงในแฟลชไดรฟ์อย่างอื่นได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ